สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง All About M นะฮะ ถ้าจะสังเกตดีๆเนี่ยด้านหลัง ก่อนอันนี้ผมสะสมกันดั้มด้วยความที่ผมชอบหนังเนาะผมก็ไปตามช่องรีวิวหนังอยู่ช่องหนึ่งเป็นช่องของคุณท็อปนอนหนัง แล้วเขาก็รีวิวของเล่นชุดหนึ่งจาก Pop Mart แล้วมันคือมันถูกใจมาก เราก็เลยเจอว่าที่ Aliexpress เนี่ยร้านมันมีร้าน Official ของ Pop Mart อยู่ เราก็เลยเข้าไปเช็คราคาเอ้ยราคามันดีนะมีส่วนลดอะไรนู่นนี่นั่น เราก็เลยสั่งมานี่ได้เป็นตัวนี้ กล่องอย่างนี้เลยนี่ Official จาก Pop Mart นะใน Aliexpress ก็ตัวเนี้ยชุดนี้เขาขายอยู่ที่ 3,500 บาทนะฮะไม่รวมภาษีเนาะแล้วผมก็ได้ใช้ส่วนลดก็เลยจ่ายไป 3,200 บาท พอของมาถึงด้วยความที่เป็นของมาจากต่างประเทศนะทางไปรษณีย์เขาก็จะทำการเก็บภาษีเรา ชุดนี้โดนไป 531 บาทนะเพราะเขาตีของเราเนี่ยราคา 3,000 อ่ะก็ไปคำนวณเองแล้วกันว่าถ้าซื้อมาเนี่ยราคาประมาณนี้จะโดนภาษีเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยของที่สั่งมาจาก Pop Mart Official เนี่ยเขาส่งมาข้างในเขาแพ็คมาประมาณไหน และตัวกล่องสุ่มที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคือชุดไหน โอเคครับผมเดี๋ยวไงไปติดตามในช่อง All About M กันเลย เดี๋ยวมันจะมีที่สั่งไว้เนาะ นี่เป็นกล่องแรกนะจ๊ะดูสภาพของมันทำไมเงี้ย
ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยมีของแถม
มอลลี่น้องมอลลี่
เฮ้ย เฮ้ยมีของแถม
ของกล่อง
สองกล่องวะ
โบโบไทนี่
เฮ้ย หมดยัง เฮ้ยมีนี้อีกอันนึงไปหมดแล้วอ่ะ ดู เดี๋ยวต้องดูอะไรไม่รู้ ดูก่อนนี่ อันนี้
คือ
ของหลักนะจ๊ะ อ่ะดู เป็น Pop Mart Ancient Castle นะเป็น Pop Mart X กับ <coughs> Skull Panda มีตัว น่าจะ12ตัวนะนี่12ตัว
12
อ่ะจะเป็นประมาณอย่างนี้ เก็บไว้ อ่ะ หนักอยู่นะ เขาบอกประมาณกิโลกว่า
12 ตัว
ใช่12ตัวอีก3แบบเขาจะเป็นแบบตัวนึง เรียก ประมาณนี้แล้วก็มันพับได้เป็น standee แล้วก็ อ่ะทีละกล่อง อ่ะกล่องจะเป็น อย่างนี้ นะก็ข้างๆก็จะมี
12 ตัว
เป็น guide box แล้วก็ที่แกะจะอยู่ด้านบนนี่ตรงนี้ ก็ฉีกไปเลย หรือจะกรีดก็ได้หรือจะแกะด้านล่างก็ได้ เราต้องไม่ดูการ์ด ไม่ดูการ์ด เหมือน spoil แล้วว่ะ
อ๋อเขามีอุปกรณ์มาให้
<laughs> อันนี้ spoil มีอะไรมั่งแต่มันนี้ spoil นะยังไม่เห็นการ์ดเนาะ แต่คิดว่ารู้แล้วล่ะเพราะว่ามีตัวหลักคือตัวนี้
สี่ชิ้น มีการ์ด
เฮ้ยนี่ตัวน้องประมาณนี้ นี่ ตัวถามว่าตัวเท่าไหน ตัวเท่านี้ เรียกว่าอะไรดีอุ้งมือปะ
อุ้งมือ
อุ้งมือ เฮ้ยหน้ากล่องดูเหมือนสีขาวเนาะแต่พอจริงๆแล้ว เป็นสีม่วง
อืม
นี่
ผ้าคลุมชุดกันฝนปะ
ผ้าคลุมเป็นสีม่วงใช่ใช่
มันคือชุดกันฝน
อ๋อแล้วก็แกะตรงนี้ออกเฮ้ยอันนี้ตัวนี้น้องสวยจริงก็ว่าอยู่ทำไมเอาตัวนี้มาเป็น ตัวหน้ากล่องนะ
ตัวหน้ากล่อง
นี่จ้า
ชะดำ
นี่จ้า นี่เห็นปะ เฮ้ย สวยเลยนะ
สวยสีสวยมาก
ตานี่ชอบความเป็น
ตาเอียงๆนิดนึง
ตาเป็นเขาเรียกอะไรกระดุมเหรอ อ๋อ น้องไปไปนี่ตาแล้วน้องตีครับ ตีเพิ่งดูตีมาเมื่อกี้ตีโอเคแล้วก็ตรงหู ก็จะมีช่องให้เราเสียบ จุก แล้วก็ใส่ให้มันตรงรูเพราะว่าตรงหัวก็จะมีรูบอกอยู่นะว่าเราต้องใส่ ให้ตรง ลืมบอกชื่อน้องน้องชื่อ เบลลิงเกอร์ เบลลิงเกอร์เนาะ ก็คือ คนถือกระดิ่งอ่ะเสร็จแล้วก็ เอาประกอบกัน แค่นี้ เรียบร้อยตัวแรกโอ้โหใช้เวลานานเหมือนกัน อ่ะ กล่องที่สองเหมือนเดิมนะเราจะไปเร็วๆเพราะว่า กล่องทุกอย่างเหมือนกันไม่มี mark ตัวที่สองเอ้ยตัวนี้อยากได้ ตัวนี้อยากได้ น้องชื่อว่า Fake Angel นี่ Fake Angel เฮ้ยตัวนี้น่ารัก Fake ยังไง
สีมะนาวอะ
นี่ไง ดูหัวนาง นางไม่ใช่เทวดา ถึงแม้ว่านางจะมีนี่นะฮาโลนะ แต่ว่า นางนี่เป็นซาตาน นี่ มีปีกเล็กๆแอปติดโบ เฮ้ยนี่น้องน่ารักแล้วก็ความพิเศษอย่างหนึ่งที่ตัวเมื่อกี้ไม่มี นางสักที่เท้า นะนี่ตัวนี้ อ๋อแล้วก็ตรงหู จุกนี่ จะเป็นขุ่นๆไม่เชิงใสเนาะเป็นเรซินเกือบใสอะขุ่นๆหน่อยแล้วก็มีรูปหัวใจ เฮ้ยตัวนี้น่ารัก คือคิดอยู่ว่าถ้าซื้อแยกก็หนึ่งในตัวที่ซื้อแยกก็คือตัวนี้แหละ ตัวที่สอง ไปเดี๋ยวการ์ดเก็บไปก่อนอันนี้ไม่เก็บไม่ต้องติดเลยกันเพราะว่า มันเดี๋ยวเราต้องวางเราจะไปเร็วๆตรงนี้ ไม่ spoil เหมือนเดิมไม่ดูนะเปิดแบบไม่ดูให้การ์ดดู โอเคเก็บไปก่อน หามุมมือชี้ ชื่อ ล้วง เหมือนโดนอะไรจุ๊บจุ๊บ ตัวนี้ชื่อว่าโอ้น้องดำมาใช่ <laughs> หน้ามืด เมื่อกี้น้องแอบหน้ามืดนิดนึงเอ้ยตอนนี้มีรอยสักที่เท้าด้วย น้องชื่อว่า Fake Evil อ้าวเมื่อกี้ Fake Angel นี่ Fake Evil อ่ะ
มาคู่กันเลย
แปลว่าน้องก็ต้องเป็นแปลว่าน้องไม่ใช่ Evil แท้สิ อ๋อนี่ไง น้องเป็น นางฟ้านี่มีปีกเล็กๆสลับกับเมื่อกี้ แต่ว่าฮาโลเป็นสามง่ามเนาะ แล้วก็ เอาข้างหน้าอกก็จะมีอ๋อไม่น่าเห็นข้างหน้าอกจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรไม้กางเขนอยู่ข้างหน้าใช้คู่สีสวยนะ เป็นดำฟ้าขาวน้ำตาล ก็จะเป็นแบบโกโก้มิน ตอนนี้สวยแล้วก็หูจะเป็นดำล้วนดำเลยอะ
ไม่มีลาย
ไม่มีลายไม่มีสี แต่สวยอ๋อแล้วก็ตรงปีกจะเป็นสีม่วง สวยเลยอันนี้คิดว่าถ้าใครซื้อ Fake Angel ก็ต้องซื้อตัวนี้คู่กันใช่ ตัวที่ อะไรที่สี่
สี่ จืดจืดจืด
ชื่อ น้องชื่อว่าอะไรเฮ้ยเหมือนน้องเป็นแวมไพร์ป่ะ
ใช่
น้องชื่อ แวมไพร์ เฮ้ยคู่สีสวยคู่สี น่าจะใกล้เคียงกับคู่เมื่อกี้เลยอะ
กับตัวเมื่อกี้ใช่
น้ำเงินน้ำตาลเอ้ยอะไรนะสีฟ้าน้ำตาลดำขาวเฮ้ยตัวนี้สวย
สีฟ้า
อ่ะที่เก็บการ์ดไว้ก่อนแม่รีวิว สวยนะผมสีขาวเนาะแล้วก็ ตรงปากเนี่ยเขาก็จะเป็นเขี้ยวคือเขาเรียกอะไร paint เป็นเขี้ยวที่หูก็ เป็นสีแบบ metallic ที่หลังก็จะมีผ้าคลุม
หัวมีความมุก
ตรงหัวจะเป็น metallic มุก
อืมไม่ใช่มุกมุก
เป็น metallic มุกทั้งผ้าคลุมด้วยผ้าคลุมหัวเอยผ้าคลุมเอยแล้วก็เหมือนกันนี่น้องสัก แบทแมน
แวมไพร์
เป็นแบทแมนนะตัวนี้ข้างล่างก็เหมือนเดิม น้องน่ารักอ่ะ ตัวนี้ กล่องที่ เรียกว่ากล่องต่อไปแล้วกันเนาะที่อย่านับว่ามันเยอะมากเป็น10ตัว เอ้ยตัวนี้คืออีกหนึ่งตัวที่อยากได้ เพราะอะไร เพราะว่า น้องเป็นคู่สีที่เราชอบ น้องชื่อว่ากากอย เนี่ยเป็นกากอย น้องมากับ โซ่ เพราะว่า น้องเป็นกากอยที่ถูกโซ่ พันธนาการโซ่มัดอยู่ ตัวนี้สวย
สีสวยมาก
เขาจะเป็นสีแบบมิ้นท์
อืม
จะเป็นแบบมิ้นท์เขียวๆอ่ะ
คือดำก็ไม่ได้ดำสนิท
เขียวมิ้นท์ใช่ แล้วก็ตัวน้องจะเป็นเขียวๆเนาะ
ดำ อือฮึ
ลองไปเอ้ยนี่ชอบ คือ ที่ดูมาเนาะมันจะมีไม่ทุกตัวที่จะสักที่เท้า แต่ที่เราหยิบได้เมื่อกี้
สามตัวอืม
สัก 3-4 ตัวเนี่ยก็คือสักหมดเลยนะเอ้ยตัวนี้ชอบ แล้วก็ตรง หูตรงจุก เห็นปะไม่รู้เห็นเปล่า มันจะมีความเป็น glitter เดี๋ยว อ่ะ นี่ตรงนี้มันจะมีความเป็น glitter ทั้งสองข้างเลย เป็นกากเพชรอะอยู่ข้างใน แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น คล้ายๆสไมลี่ตา กากบาท แล้วก็เหมือนกันน้องมีเข่า น่าจะอยู่คู่กับพวก Evil เมื่อกี้ได้นะ Fake Angel Fake Evil อะไรอย่างเงี้ย
เจียวอืมฮึ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาลองใส่โซ่ แต่โซ่เขาคือโซ่ปิดโซ่ที่เขาเรียกอะไรอะ ไม่มีขอ เป็นโซ่ที่ไม่มีขอนะ เราก็ พันผูกน้องไป พันอย่างนี้ ใช่ปะ อย่างนี้แล้วกัน
ในการค่อยๆเฉยๆ
อ่ะ
ทำเป็นอีก
ก็ ไขว้ไว้
อือฮึ
อย่างนี้ อ่ะ อย่างนี้ก็โอเคนะ อ๋อ reference อ่ะ reference <laughs> เหมือนปะ ไม่เหมือน ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้อยู่
เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาน้องไปใส่ชั้นไปอยู่กับเพื่อน คือมันสวยแล้วที่เราทำมาแต่ detail ดีแล้วก็ ขนาดตัวมันใหญ่มากแอบใส่เราไม่เคยเล่น มาก่อนนะ แล้วก็ อ่ะ ตัวนี้บอกเลยว่า สาวๆชอบนะจ๊ะ คือน้องคือ ขอชื่อหน่อย ขอการ์ด น้องชื่อ Bloody Rose เป็นตัวที่ สวยมากและบอกเลยสาวๆตามหากันก็คือตัวนี้ถ้าขายแยกราคาจะสูงกว่าตัวอื่น เนาะคือบางคนเขาก็ไม่ได้ซื้อยกบล็อกอย่างเราใช่ปะเขาก็จะเลือกเฉพาะตัวที่เขาชอบและตัวนี้คู่สีก็คือจะเป็นขาวชมพูไล่มาจนเป็นแบบแดงแดงเข้มแล้วอยากให้ดูนี่กลีบ ทุกกลีบเลยนะเขาแบบไล่เฉดทุกกลีบเลยจริงๆทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในเขาเก็บรายละเอียดดีมาก แล้วก็ปากน้องก็คือแบบมีความจือ จือมากเอ้ยนี่เก็บแม้กระทั่งรายละเอียดกระเห็นไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้นะก็คือจะมีกระอยู่บนหน้าเฮ้ยตัวนี้คือน้องน่ารักจริง หูถึงแม้ว่าจะไม่มีลูกเล่นอะไรเนาะเป็นใสๆอย่างนี้นะแต่พอแบบโดยรวมอ่ะ ก็คือแบบ น่ารักแล้วอ่ะสมควรแล้วแหละที่ราคาแพงอีกอย่างนึงก็คือจะมีความแบบเขาเรียกอะไรแวว
อือฮึ
น้องจะเป็นแววบางส่วนที่เป็นด้านก็คือด้านนะแต่บางส่วนที่เป็นแดงก็คือที่แววอ่ะก็คือจะแววไปเลยแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเหมือนกันน้อง สักด้วยจ้าแต่ว่าไม่มีพ็อปอย่างอื่นมาอย่างนี้เลยเฮ้ยตัวนี้สวย คิดว่าน้องน่าจะไปคู่กับ Fake Angel ตัวที่สองตัว ต่อไป คือพอมีตัวนั่งเนาะข้อดีของมันคือมันไม่ล้ม คือเรารู้สึกว่าตัวยืน เดี๋ยว <laughs> ว่าจะไม่ spoil ตัวเอง spoil แล้วล่ะ อ่ะคือรู้เลยนี่คือตัวอะไร อ่ะโอเคอ่ะตัวนี้ นางก็คือ อุ้ยเฮ้ย
สีสวยมาก
ถึงจะ spoil แต่แบบเฮ้ยไอตัวนี้ เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะ คิดว่านางจะเป็นสีขาวแบบด้านๆอ่ะแต่นางมีความเป็นมุก metallic นางคือ nurse นางพยาบาล
โอ้สวยสีสวยจริง
เฮ้ยตัวนี้สวย เฮ้ยเป็นแบบเป็นมุกเลยอ่ะแล้วข้างหลังก็คือจะมีกากบาทอย่างนี้นะอ๋อเป็นกากบาทนี่ อ๋อตูดเป็นหัวใจหูกับหัว เป็นกากบาท อ๋อนางอุ้มน้องหมีมาด้วยไม่รู้เห็นเปล่านะตรงนี้อ๋อนางสักเอ๊ะตกลงมันสักทุกตัวไหมเนี่ย เหมือนจะสักทุกตัวแล้วล่ะ
อันนี้เป็นรูปหัวใจคล้ายๆกับ
นี่เป็นหัวใจก็คล้ายๆตัวน้องบลัดดี้โรสเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูและว่าอันนี้คืออะไร
ตัวกันหน้า เฮ้ยน่ารัก
อันนี้ก็คืออันนี้เขามีรอยปุมาให้ อ่ะรอยปุเป็นรอยปุที่ฉีกไม่ออกฉีกผิดด้าน อ่ะ นี่โอ้โหเห็นนี่คือรู้เลยใช่ปะมันเล่นกล้องมันเป็นสีเมทัลลิก นี่
เกือบจะทุกตัวเลยมั้งที่ใช้เทคนิคนี้ คือสีมันจะไม่ได้แบบด้านเป็นสีเดียว
มันจะไม่ได้สีเดียว
อื
อ๋ออย่างนี้
ม
นี่มุกเฮ้ยตัวนี้สวย
สวยจริง
คือดูรีวิว อื่นๆอะเนาะเรารู้สึกว่าเอ้ยน้องเป็นสีขาวรู้สึกว่าน้องจืด แต่พอมาได้น้องสวยน้องสวย เก๋มากอันนี้ก็น่าจะคู่กับเบลริงเกอร์ได้ เพราะว่านางมีชุดเหมือนกัน ชึบ เพราะว่า ถ้าคนซื้อยกกล่องเยอะๆเขาก็จะได้มาเยอะ อ่ะ เป็นสีมุกอีกแล้ว น้องชื่อ เอ้ยมีค้างคาวเหมือนกันอ่ะอ๋อน้องชื่อแฟนทอมนางไม่มีพ็อปใช่ปะ
แฟนชอบ ไม่มีไม่มี
อ๋อนี่โอเค เหมือนกันเลย เฮ้ยที่สังเกตนี่คือเป็นแบบ มุกอ่ะอ๋อนี่ด้านล่างจะไม่มุกนะด้านล่าง จะไม่มุก มี
เหมือนเราพ่นทีหลัง
ด้านบนเนี่ยอ๋อด้านบนเนี่ยก็คือไล่มาจนถึงผมเนี่ยเป็น metallic มุกหมดเลย คือเขาทำดีแล้วก็ตรงนี้จุกตัวอื่นจะเป็นกลมๆ
อือฮึ
มีแค่ตัวนี้ที่เป็นกระดูกนะแล้วก็มีรอยสัก มีอันนี้ไงเห็นปะที่บอกอ่ะ ขาไม่ได้ว่ามีรอยสักทุกตัวนะ
อือฮึ
ตัวนี้แต่ว่านางมีสักค้างคาวฝูงค้างคาวอยู่ โอเคด้านหลังก็เป็นรอยตะเข็บโอ้ยนี่ค้างคาวมียันขาเลย ด้านล่างก็เหมือนเดิม
เหมือนจะมีรอยผ่าที่กลางตัว
ใช่นี่รอยผ่ากลางตัวแล้วก็กลางหลัง สายโกธิกสาย dark ชอบ สีแบบม่วงลืมบอกสีเป็นสีม่วงม่วง metallic เนาะแล้วก็ อมขาวๆมีขาวๆตรงตูดเนาะ เฮ้ยตัวนี้น่ารัก ก็เป็นหน้าดีดีก็เปิดไฟทิ้งเลยว่าใกล้หมดแล้วเลยสีก็สีฟ้าของสี สี เดิมไม่ แล้วแบบมันน่ามีพอ เหลือตัวนึงที่มีพอ ตากล้อง แอบอไปละหนึ่งคน
ไว้สักหน่อย
คือ
อือฮึ
นักผจญภัยขี้เบื่อ นี่การ์ดนะนี่น้อง
พ็อป
เฮ้ยน้องมี prop อ่ะเดี๋ยวเก็บการ์ดก่อนการ์ดนี่คือสะสมนะสวย สวยนี่ prop น้องตุ๊กตาวูดูป่ะ <laughs> เหมือนตุ๊กตาผ้าตุ๊กตาวูดูอ่ะ ก็คือจุกจะไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าน้องจะเป็นมีจุกมีความเป็นผม แล้วก็สีตัวสีน้องเนี่ยจะคล้ายๆคนอื่นก็คือเป็นสีน้ำตาลเนาะมีหลายตัวที่เป็นสีน้ำตาลเนาะแต่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นด้านอ่ะเป็นสี matte คือตัวนี้ matte ทั้งตัวทั้งตัวเลยจริงๆนะ ไม่มีส่วนไหนที่แบบ เป็นมุก metallic หรือไม่มีอะไรเลยแต่หูจะมีความมีลูกเล่นก็คือข้างในเป็นสีเหลือง
มุกอืม
ด้านๆเหมือนกันแล้วก็เป็นใสๆอยู่ข้างนอก อันนี้น่าจะให้ความรู้สึกของความเป็นคนปะคือตัวอื่นมันจะมีความเป็นผี เนาะมันก็จะมีความแฟนตาซีหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเนี้ยคือจะมีความเป็นคนอ้าวอันนี้คือใส่ถูกปะ <laughs> ก็คือให้เอานิ้วจับที่คอนี่ อย่างนี้นะก็คือเหมือนคนเด็กเล่นตุ๊กตา เฮ้ยตัวนี้ เฮ้ยลืมไปแว่นตานะนางไม่มีเลนส์ เป็นแว่นแอปแอร์ แว่นแอปเก๋ส่วนตรงอื่นอ๋อลืมบอกนี่นางมีกระเป๋า
backpack
เป็น backpack คนละเรื่องแล้วนะไม่ใช่นี่แล้วก็ตรงเขาเรียกอะไรนะตรงหมุดตรงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเป็นสีทองคือนางเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่นางก็มีหน้าของนางอะไรเงี้ยก็สวย
อืม
ดูสวยๆแต่ตุ๊กตามันแอบหลุดง่ายไปหน่อยเดี๋ยว เก็บมาดูดิดูอีกแล้ว อ๋อแล้วก็เหมือนกันอย่างที่บอก ไม่มีสักที่เท้าเนาะแปลว่าไม่ได้สักทุกตัวจริงด้วย เราควร เอาตุ๊กตาเก็บไว้ยังไง ยัดอย่างเงี้ย เดี๋ยวพาน้องกวางข้างบนก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าตู้ อ่ะ อันนี้เหลือ3ตัว ลองชั่งดูแล้วกัน
อาจจะไปหนักที่อะไรนะ ตัว
เฮ้ย ตัวที่บอกว่าสวย น้อง สวยมาก น้องชื่อ Baby Zombie ที่เราบอกไงเมื่อกี้ว่าคู่กับน้องโรสอ่ะคู่กันยังไงนี่เอาสีก่อนเลยคู่สีเหมือนกันเลย
Baby Zombie
นะมีความแบบขาวชมพูแดงแต่ก็แดงไม่มากเป็นอมโอโรส โอโรสนะจะมีความเป็นโอโรสเนี่ยเห็นไหมนางก็เป็นกุหลาบด้วยเฮ้ยสวยมาก ตาเป็นสีมิ้นท์ สวย ก็มีปัด blush on ด้วยโอ้โห นี่ สวยมาก ไม่เชิงซอมบี้แบบที่แบบตัวเปื่อยๆเน่าๆแล้วเดินไล่กัดคนนะนางจะมีความเป็นมัมมี่มากกว่านี้ผ้าพันแผล เฮ้ยสวยเดี๋ยวจะ insert รูปตอนที่วางคู่กับน้องโรสBloody Rose ให้ดูอีกทีแล้วกันเพราะอย่างที่บอกคือแต่ละอันจะเป็นคู่กัน ตัวนี้สวยสวยตรงหูก็พันผ้าพันแผลนี่พันยันหูเลยนะ โอเคเดี๋ยวจะ insert รูปตัวต่อไป นี่ก่อนชวง อะ
อะ
อ๋อโอเคอุ้ย นี่ น้องคือน้องโครงกระดูกนะโครงกระดูกยังไง นี่ คือหน้านางจะเป็นคนเนาะไม่รู้เรียกคนหรือเปล่านางนี้อันนี้เป็นชุดผีอะ แต่ตรงแขนอะจะมีโครงกระดูกอยู่ตรงนี้แล้วก็ที่หลัง ก็จะมีสันหลังเป็นโครงกระดูก ตัวนี้ก็ไม่สักเห็นปะอันนี้ก็ไม่สักที่เท้า ตรงหูตรงหูคล้ายๆเป็นสไมลี่แต่เป็นแบบหลอนๆหน่อยสไมลี่หลอนๆอย่างนี้ มีความเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น แววๆอ่ะไม่ใช่มุกนะไม่ใช่มุกไม่ใช่ metallic แต่ก็คือเป็นพลาสติกแววๆแต่ที่หน้าของน้องอ่ะจะมีความ matte เป็นด้านๆอย่างนี้มาน้องมากับพ็อปซึ่งก็คือ หน้ากากก็คือเขาฝังแม่เหล็กเอาเข้าไปในตัวน้องแล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งแม่เหล็กก็ อยู่ที่นี่อยู่ที่หน้ากากเราก็แค่วางเข้าไป แค่นี้ โหดังแป๊กเลยอ่ะ คือเข้าไปแบบ ง่ายดาย ไม่หลุด เฮ้ย นี่คือลูกเล่นของน้อง เห็นน้องมาเงียบๆแต่น้องมีลูกเล่นนะจ๊ะ เอ้ย เนี่ยน่ารักอ่ะไปอยู่กับเพื่อนก่อนเดี๋ยว อ่ะตัวสุดท้าย ฉะนั้นก็คือแกะเลยละกันแต่ก็ยังไม่ spoil นะถึงแม้ว่าจะรู้ตัวสุดท้ายก็คือ Chameleon ใช่ไหม
คาเมเลียนใช่
ใช่แล้วและน้องก็คือ Chameleon จริงๆด้วย เอ้ยแต่น้อง เอ้ยนี่น้องนี่เราลืมให้ดูการ์ดอ่ะเดี๋ยวการ์ดกับตัวตรงปกปะต้องถามว่าตรงปก ตรงเนี่ยนะ อ่ะเก็บการ์ด
อือฮึ
น้องมีความเป็น metallic แต่แอบสีเลอะ เอ๊ะเดี๋ยว น้องแอบสีเลอะเลอะอะไรมาเลอะคราบน้ำอะไร
ไม่ดี
น้องแอบมี defect นะนิดนึง โอเคแต่ว่าน้องก็ยังสวยอยู่ มีความเป็น metallic ทั้งตัวเลยนะ อันนี้น่าจะทั้งตัวแล้วก็ตรงชายผ้า เป็นใส มีความเป็นใส แล้วก็ ที่แขนก็สักเหมือนกันขาที่เท้าไม่มีรอยสักหูนี่มีความ shading ก็คือตรงใกล้ๆหูตรงเนี้ยจะดำจะเข้มแล้วแล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นไป เกลี่ยสีขึ้นไปจนถึงตรงเนี้ยจะสว่าง คือเหมือนเขาหลอกตาเราหรือเปล่าไม่รู้ให้มันดูแบบเป็นมิตินี่ตรงเนี้ย ข้างน้องเป็นอะไรเฮ้ยเพิ่งเห็นนี่ที่ขามีดาว5แฉกมีความอะไรนะ เล่นของอะ แต่เดี๋ยวต้องไปหาก่อนว่าชื่อนางเนี่ยแปลว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวพาน้องเข้าตู้ไป รออีกแป๊บหนึ่ง มา ไม่ ใส่ตู้เปิดไฟเรียบร้อย ก็คือตู้เนี่ยมันก็ ประมาณ3ชั้นเนาะมันก็คือใส่ได้4ตัวกำลังดี เนี่ยก็ดูตรงนี้ อันนี้คือพยายามวางให้เป็นคู่ๆนะอย่างที่บอกก็คือตรงกลางก่อนเลยเด่นสุดนี่จะเป็นน้องกุหลาบคู่กับ ซอมบี้ก็คือนางจะมีความเป็นสี โทนสีชมพูแดงนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Fake Evil กับ Fake Angel นะตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยคู่กันตัวนี้แล้วก็ข้างบนจะเป็นธีมสีม่วง ตรงกลางก็คือใส่ชุดมีพ็อปนะฮะที่เขานี้แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นน้องที่เป็นผิวสีไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลสีเขียวหรือว่าสีน้ำเขาเรียกเทาๆเนาะตรงนี้ ซึ่งน่ารักเนาะสีตรง เด่นเลยอะมีอยู่ตัวเดียว สีเด่นมาก คือ พอดูรวมๆอย่างเงี้ยกินกันไม่ลงนะบอกเลยว่าสวยทุกตัวคือแบบเขาเรียกว่าอะไรแต่ละตัวจะมี character แล้วก็จะมี
อือฮึ
ชุดสีคู่สี ที่ บางคนอาจจะชอบไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะชอบแบบอย่างเงี้ยอย่างเราเนี่ยเราชอบสีนี้ บางคนอาจจะชอบสีนี้ซึ่งเราจริงๆเราก็ชอบสองตัวแต่เราชอบอะไรสีมิ้นท์คือชอบสีมิ้นท์เป็นการส่วนตัวนะอันนี้ก็อาจจะแบบสาวๆจะชอบประมาณ โอเค เครอ่ะงั้นก็ เรียบร้อย <laughs> แอบเอานาวเป็นตัว บอกลา อ่ะเรียบร้อยสำหรับชุด ขอหยิบการ์ดมาดู Pop Mart X Skull Panda เอ้ยหรือผิดด้าน Pop Mart X Skull Panda Ancient Castle นะตัวนี้ถามว่าคุ้มไหมคุ้มเพราะว่างานดีแล้วก็ ตัวใหญ่ใหญ่มากใหญ่คือใหญ่กว่าที่คิดเยอะตอนแรกคิดว่ามันจะตัวเท่านี้ หรือป่ะหรือเท่ามอลลี่
อืม
ลืมเอามอลลี่ไปเทียบแป๊บหนึ่ง ขอ ก่อนปิดคลิปเอาเป็นน้องตัวนี้แล้วกัน อยู่ใกล้มืออ่ะนี่เดี๋ยวเราให้ดูนี่คือ2ตัวนะ มอลลี่เนี่ยคิดว่าคนน่าจะสะสม นางก็จะมีความเป็นแบบ ผอมสูง นี่ใช่ป่ะแต่ว่าน้องเนี่ยจะมีความหัวโต อีกอย่างคือน้องนั่งนะถ้าน้องยืนเนี่ย คิดว่าน้องน่าจะสัดส่วนเนี่ยน้องน่าจะสูงกว่ามอลลี่ แล้วก็ประมาณนี้เผื่อใครอยากรู้ว่าไซส์ประมาณไหนนะ หรือว่าอยากรู้ว่าเอ้ยกล่องเราต้องเก็บกล่องไซส์ไหนก็ประมาณนี้แหละ โอเค งั้นก็เรียบร้อยลาไปก่อนนะจ๊ะ ใครชอบก็ไปตาม ซื้อในไทยก็ได้นะบางคนก็ซื้อแบบเป็นตัวตัวแยกหรือว่าซื้อเป็นสุ่มแยกก็ได้300 กว่าบาทโอเคบ๊ายบาย